สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยเมื่อวานพูดไปถึง เรื่องของวิลลี่ผีกาบกาบนะครับวิลลี่หน้าผี ตลก ดาราตลกที่มีปัญหากับแหวด ซึ่งเป็นน้องของอาภาพร นครสวรรค์นะครับ ปรากฏว่า เมื่อวานนี้ ผมฟังความข้างเดียวนะ ก็ไม่ได้ฟังคำชี้แจงของฝ่ายตรงข้ามเลย เราถามว่าผิดไหมก็น่าจะผิด จริงๆแล้วผมไม่น่าจะรีบร้อนทำคลิป ที่แล้วออกไปน่าจะรอ สักพักหนึ่งก่อนค่อยทำนะครับก็ขอโทษด้วยก็ต้องระวังเรื่องนี้ เพราะว่า เมื่อวานเนี่ยนะที่อาภาพรออกมาพูด ปรากฏว่าวิลลี่เขาก็ออกมา โต้นะแล้วก็เป็นหนังคนละม้วนเลยนะตกลงต้องมีคน ตอแหลหนึ่งคน ไม่ว่าแหวดสีหรือวิลลี่ ต้องมีหนึ่งคนแน่นอนนะวิลลี่เขาบอกว่าเขายอมรับว่าเขาพูดแรงกับแหวดสี แต่จริงแล้วก็เหมือนพี่น้องคุยกัน เหตุเกิดข้างล่างไม่ได้พูดใส่ไม้ ไล่กลับบ้านไม่มี แล้วไม่ให้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตก็ไม่ใช่ มันเป็นงานวันเกิดของกำนันพุกนะครับ แล้วก็ตกใจที่อาภาพรให้ข่าวแรง กรณีจอห์นบียอน จูงแขนแหวดสี น้องสาวไฮไปโรงพัก ที่สุพรรณแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกับวิลลี่ผีกาบกาบข้อหาหมิ่นประมาท โดยบอกว่าจีออน ถูก ไอ้วิลลี่เนี่ย ไล่ออกจากงาน แถมไม่ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตยังด่าทอจนเกิดชุลมุน โดยแหวดสีเข้ามาห้ามแต่กลับโดนหางเลขถูกด่าไปด้วยจนเรื่องบานปลายถึงหูพี่สาว จะเอาเรื่องถึงที่สุด นะ วิลลี่นั่นก็คือสมนึกนาคแท้ครับอายุ51ปี ก็ออกมาบอกว่าที่ผ่านมานั้นน่ะกำนันพุกน่ะ ซึ่งจะเกษียณไง60แล้วก็เป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านสองพี่น้อง แล้วก็เป็นอดีตนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านสุพรรณบุรี ก็จะจัดงานแซยิด แล้วก็เลี้ยงเกษียณราชการ นะเพราะเป็นกำนันมา40 ปีแสดงว่าเป็นกำนันมาตั้งอายุ20มานะ ใช่ปะ จัดเลี้ยง300คนนะ300โต๊ะนะ โอ้ไม่ธรรมดาจริงๆก็มีเวทีคอนเสิร์ต มีคนนู้นคนนี้เยอะแยะมากมายมีส่องแสงรุ่งเรืองแล้วก็จะมีคาราบาวแบบเต็มวงด้วย วิลลี่เขาเป็นพิธีกรครับและเป็น บนเวที แล้วพอคาราบาวจบ ตามคิวก็แหวดศรีนครสวรรค์จะขึ้น แล้วก็จอยบียอนก็จะขึ้น แต่ปรากฏว่ากำนันพุกอ่ะ ไปร้องเพลง กับประชาชน ไปร้องเพลงอ่ะคือคิวของเขาแต่ตัวกำนันก็จะไปร้องอ่ะ ก็เลย ส่งสัญญาณว่า ในฐานะเป็นพิธีกรบนเวทีให้แหวกสีอ่ะ ให้แบบ ร้องแบบให้ลงอ่ะร้อง 3-4 เพลงค่อยลงอะไรทำนองเนี้ย ใช่ไหม ให้เกียรติเจ้าภาพเขาเป็นทำนองเนี้ย แล้วก็ ขณะที่กำนันพุกร้องเพลงอยู่ วิลลี่เนี่ยก็มาอยู่มาหลังเวทีก็มาเจอกับ พี่สมชายเขาเรียกพี่สมชายนะ ไม่รู้ใครนะ ก็มาต่อว่า ทำไมกันท่าไม่ให้จอยบียอนพร้อมด้วยแหวดสี ขึ้นร้องเพลงเพราะสองคนนี้เป็นนักร้องโควต้าของพี่สมชายเขาเป็นคนจัดหามาเล่น ทำไมไม่ ให้เขาร้อง เขาก็บอกว่าไอ้วิลลี่นี่ก็โดนด่าเละเลยแล้วก็ไม่กล้าหือกับพี่สมชายนะก็ปรากฏว่า ก็เลย มาเคลียร์กับแหวดสีแล้วก็จอย ครับไม่ได้ไล่ออกจากงานเลย มีแต่โดนด่า นะเขาก็บอกอย่างนี้ แล้วเขาก็บอกว่า ถ้าเกิดไม่ขึ้นเวทีแล้วจะมีภาพของแหวดสีกับ จอยบีออนบนเวทีได้อย่างไรมันเป็นความเข้าใจผิด นะเขาก็จะสู้ แล้วเขาก็บอกว่าเขามีหลักฐานด้วย หลักฐานมันก็คือกล้องวงจรปิดนะ ก็ไม่รู้ตอนด่ากันนะมีหลักฐานไหม แล้วก็ไม่รู้ว่า ไปไล่เขาจริงหรือไล่เขาไม่จริง แล้ว ไอ้วิลลี่เนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ดื่มแต่ไม่ได้เมา อะไรทำนองนี้ตอนนี้ก็สรุปว่ามีคนตอแหล คนหนึ่งแหละ ไม่รู้ใคร ฝ่ายหนึ่งไม่ใช่คนหนึ่งฝ่ายหนึ่งที่ตอแหลก็คือ แหวดสีกับจอย บีออนส่วนไฮอภพรไม่ได้ตอแหลเพราะฟังเข้ามาอีกฝ่ายหนึ่งก็คือวิลลี่ผีกับ นะ เดี๋ยวมันก็กระจ่างขึ้นมา แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วมันมีปัญหากันขึ้นเวที นักร้องเนี่ยนะโดยเฉพาะนักร้องลูกทุ่ง หรือนักร้องไม่ใช่ลูกทุ่งก็แล้วแต่ไปคอนเสิร์ตพวกเนี่ยที่เขาจ้างไปเนี่ย มันไม่มีกำหนดการที่แน่นอนไงถ้าเป็นงานกาชาดเป็นงานประจำปีไปมันจะมีกำหนดการที่แน่นอน เข้าใจไหม แล้วในเมื่อมันมีกำหนดการที่ไม่แน่นอนและศิลปินแต่ละคนก็มาพร้อมๆกันแล้วพวกนี้เขามาเร็วไปไวมาเร็วไปเร็วมาเร็วเคมเร็ว เพราะอย่างผมเคยจัดคอนเสิร์ตนะ เชิญสุนารีราชสีมามา ปุ๊บ พวกนี้เขาเป๊ะมากเลยผมจัดที่นครไทย เขาต้องขึ้นเวที 4 ทุ่มนะ อีก10 นาที 10 นาที 4 ทุ่มอ่ะรถสุนารีจะมาละ มาถึงหลังเวทีแล้ว และสุนารีก็อยู่ในรถรออยู่ในรถ แล้วก็ทีมงานเขาคนขับรถเขาก็จะเอาแผ่นซีดีมาให้ เราแล้วก็ไปนัดหมายกับคนคุมเครื่องเสียง คือสุนารีจะมาคนเดียวส่วน ไปเรียกเขาหางเครื่องไม่ได้นะแดนเซอร์ไปเรียกหางเครื่องเด็กมันโกรธ แดนเซอร์ก็จะเป็นของเราเป็นอยู่ประจำถิ่นเราเนี่ยก็มีลองแดนเซอร์เขาเต้นได้ทุกเพลง เขามาปุ๊บพอถึง 4 ทุ่มปุ๊บขึ้นเวทีเลย ขึ้นเวทีร้อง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  แต่ก่อนขึ้นเวทีต้องรับตังค์ก่อนนะ ตามกติกามารยาทนะ ถ้าสนิทกันอย่างผมสนิทกันไม่ต้องจ่ายเงินมัดจำ แต่พอขึ้นเวที 50,000ก็ต้องจ่าย 50,000ก่อนถ้าไม่จ่าย 50,000เขากลับเลย ปุ๊บก็ขึ้นมันก็จะเป็นกติกาแบบแต่ถ้ามีมาหลายคนมาชนกันเนี่ย ทุกคนต้องการมาไวไปไว และการติดต่อมันไม่ได้แน่นอนเวลามันไม่ได้แน่นอนมันยืดเยื้อไปได้เพราะถ้าเป็นงานแบบนี้ มันมั่วไงมันไม่เหมือนงานที่เขาเป็นระบบแล้วมันก็จะมีปัญหากูขึ้นก่อนกูขึ้นหลังกูขึ้นก่อนคือขึ้นหลังแล้วค่อยๆถูกกันอยู่แล้วทุกอาชีพไม่ค่อยถูกกันแหละ แปลกไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องไม่ค่อยถูกกันอ่ะ ไม่รู้มันเป็นอะไรไปนะ ก็เลยมันจะมีปัญหาอย่างเงี้ย เรื่องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกครับ ก็ ถ้าเกิดไอ้วิลลี่ สู้คดีก็สู้ไปว่าตัวเองไม่ได้ด่าไม่ได้ทำอะไร แต่ถ้าเกิดไม่ไปทำอย่างนั้นเขาจะไปแจ้งความหรือวะ มันก็งงง <laughs> งงเขาจะไปแจ้งความทำไม อ่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับผมก็มาแก้ข่าวหน่อยเพราะมาฟังสองข้างไง เราไม่อยากฟังข้างเดียวเราเคยไปต่อว่ากรรชัยกำเนิดพลอยแล้วว่าชอบ ฟังความข้างเดียวแล้วไปมาเราก็ไปฟังความข้างเดียว เหมือนกันก็ดูสิครับอีกไม่กี่วันก็รู้เรื่องครับมันจะไงสรุปไม่มีอะไรครับก็ขอโทษขอโพยกันก็ถอนแจ้งความกันไปเชื่อผมเนี่ย แล้วก็จูบปากกันเหมือนเก่า นะ อ่ะก็อย่าไปอะไรกันมากมายเลยอาชีพเดียวกันจำช่วงโควิดได้ไหมไม่มีจะแดกกันสักคนน่ะช่วงนี้พอมีจะแดกแล้วก็มาทะเลาะกันมันไม่ควรหรอกนะจะบอกให้ ซึ่งผมอยู่ที่หมู่บ้านอารีนานะครับเป็นหมู่บ้านวักพวกครับด้านหลังนะเป็นโฮมออฟฟิศ หลังละ4.5 ล้านเองนะ เป็นแท่งสวยมากเลยน่าอยู่จริงๆบริเวณถนนใหญ่มีที่จอดรถสบายๆเลย ถ้าที่มีปัญหาในการดำเนินชีวิตนะครับผมให้มาซื้อหนังสือของผมเล่มนี้คาถาตำราพลิกชีวิตครับผม เขียนสุดความสามารถเลยนะ รวบรวมสายมูเตลูไว้ทั้งหมดนะครับควรจะมีไว้ ประดับห้องพระประดับหิ้งพระ ไว้ที่บ้านอย่างน้อยหนึ่งเล่ม นะ แล้วก็ควรจะซื้อแจกพรรคพวกเพื่อนฝูงโคตรเง่าสักราช คนที่เรารักด้วยราคาเล่มละ290 บาทครับ เงินไปเข้ากองทุนอิสรพลครับช่วยเหลือผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัด ติดต่อผมได้3ช่องทางนะครับทาง Facebook ดร.กิตพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ในไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ ฟัง ผมจบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องครับดูโฆษณาหลังคลิปด้วยแล้วก็ช่วยซื้อของผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณเป็นอย่างสูงขอท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน